เรา
อ๋อไปแย่งมุกเหรอ
มัน
อ๋อ
รอบตรงนี้จะไม่ติดก็คือว่าปาน
ไม่เจอก็ไม่มี เพราะมันกินเหล้าขาว <laughs> เหล้าขาวฆ่าหมดครับ
ครับ มัน ใกล้ตัวทำไมถึงมันมั้ง
แม่งกักตัวก็ยังมีธุรกิจนะมึง ธุรกิจมันเยอะ
ใกล้
ธุรกิจพันล้านนะมึงนะ
ใกล้จากตัวพอ
อะ
ปัญหาใกล้ตัว
ไกลเหรอ
มัน
ว้าได้เบี้ยหรือไม่
ไม่ดีเลยปีเล็กโตไม่เรา
ถึงเขาเอาไกลไปเลยไหม
อะไรเกี่ยวกับไปเลย
ว้ายร้อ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 ย โอ้ขนาดกักตัวมึงยังมีรายได้เลยวันหนึ่ง2-3 พันร้อยยิงมาตัน ดูลูกพี่ยังไก่ไก่ได้แล้วล่ะดู กูจ้าแรงในตัวซับวันวันหนึ่งกักตัวไม่ปักตั้มเลยเกลือใกล้ถูกไหมเนี่ยโต๊ะเอางานนี้
เอื้อนหรือนั่งอยู่เปล่าๆไม่
กูบอยลงมาอยู่อ่ะเล่
ทำไมตัวรับป่านี่ก็จัดเปลก็ไม่ไปนอนหัวเรียบลืม
ไปเชียงใหม่ฟื้นไปเชียงใหม่ฟื้นไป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 
ถึงมึง เดี๋ยวแต่อีตาหมดตัวตัวเป็นตัวดีต่อเจ้า <laughs> อันนี้ก็ใต้ลงยูทูบไปเยอะอยู่ <laughs> เออ <laughs> มุกกันตัวเบ้
อ๋อนุกักตัวกันเหรอ
มันเลย
ว้า
สร้างกลุ่มสี่คน หัวหน้าจังกัน
ยำเดือนถึงไปตัวต่อได้แล้ว
นี่ไอ้อ้วนไปต่อเจ้าที่พวกเราไม่รู้เนี่ยหัวหน้าตัวไปตั้มนู่นเลย
ตรวจ นี่กี่วันเลยอ่ะ
เหมือนหลายวันเลย5-6 วันเลย
5 วัน 6 วัน นึกว่าอีตายเลยอ่ะ
รถเป็นต้นมั้งแต่
กูพอถามมาไปทำอะไรเลยผมว่าไปได้ไอ้บอยอีตายอ่ะ
บ้าโลยมึงกันนะ
น้ำมันก็ติ
ไอ้ห้องไม่ปลื้ม
ไปเชียงพื้นไป โควิดตายไปแล้วครับโควิดตายไปตั้งนานแล้วทีนี้รายต่อไปที่ตายคือคนกินเหล้า <laughs> ตอนเช้าต้นหลับซ่องอ่ะ
มัน
วันที่เหลือรวมแต่ว่ากี่วันแล้ว
6 7ยามก็7 วันต่อเจ้า
อ๋อคือไม่จำเป็นต้องรอ14 วันนะครับองค์กรของเขาอ่ะเข้มงวดในเรื่องนี้ตรวจไปเรื่อยๆ3 วัน 4 วันตรวจครั้ง4 วัน 5 วันตรวจครั้ง4 วันตรวจครั้ง4 วันตรวจครั้งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอว่า7 วันค่อยตรวจ14 วันค่อยตรวจไม่จำเป็นฮะที่บอกตรวจตอนไหนก็ตรวจไปเถอะ ตรวจจนกว่าจะเจอ ไม่เจอก็คือไม่หยุดตรวจตรวจจนเจอ อ๋ออันผ้าทำฟืนนะ เอาทำกับข้าวเหรอ
มา ประหยัดปีแบบ
เออไม้ฟืนมี
ไม่ต้องหุ้งต้มแบบแก๊สอย่างเดียว
คืออันนี้หม้อดำแน่นอนนะ
มันสลามอด้วย
สลาหม้อน้อยนึงเอาไว้แกงเอาไว้ต้ม
มัน
เออจริงๆเราก็ลืมไปนะเรื่องไม้ฟืนอ่ะนะ
ประหยัดไปกลั้นเมื่อคุณแต่เล็กมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ถ่านมันก็แพงนะ
ต้านเป็นว่าเลยนะอยู่
ถ่านแพงจริงๆแต่ถามว่าใช้ไม้ฟืนเนี่ยไฟมันก็หม้อมันดำจริงแต่ว่ามันคือมันสามารถที่จะหาได้นะ
โมทละโมเก่างวย ได้เป็นเตยมั่งในตัวเด็ดแต่ได้จียา ตัว
ซึ่งพอเป็นได้ถึงตอมไก่จากตัวลาเสีย
ได้
<laughs> ที่ผมบอกว่า ธุรกิจ ที่มันขายไก่ตัวหนึ่งพันกว่าบาทน้องบอยเนี่ย เขาเลี้ยงโดยที่ใช้ข้าวโพดนะครับเนื้อไก่ของเขาอ่ะอร่อย เหมือนไก่เบตงเลยแน่นเหลืองอลามเลย นี่ราคาขายของเขาคือเขาก็เฉพาะ
ไก่ชุน
ไก่พันธุ์ดีๆเอาไว้ชนด้วย ก็เป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับพันธุ์ไหนเลยอ่ะ
พม่าลูกพม่า แข่งหน้าแล้วมีครบ เครื่องอ่ะ เป็นจำตัวจอมบูจอมดู
ชมดุ
มัน
สายพันธุ์ทางการเชื่อนะ
มันก็มักจะเป็นเหยี่ยมากว่า
เยี่ย อ๋อพม่าแน่นอนครับถ้าเยี่ย
ใส่เหยี่ย
แหลงไทยไม่ชัด เยี่ยเยี่ยเยี่ย